ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้พู่อยู่ที่ Interlaken ที่ประเทศ Switzerland นะคะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวพู่จะพาทุกคนไปรีวิวที่พักค่ะ ชื่อ The Walter Hostel นะคะ ก็คือพูดง่ายๆก็คือ เอาจริงๆมันก็ถามว่าราคาถูกไหมสำหรับคนไทยก็อาจจะไม่ถูกเนาะ ก็คือพูดง่ายๆก็คือคนละประมาณ เก้าสิบ ฟรังก์ เก้าสิบคูณสี่สิบ ก็คือประมาณ สามพันห้าร้อย สามพันหกร้อย ประมาณนี้เนาะ แต่ถ้าเทียบกับค่าครองชีพที่ประเทศ Switzerland แล้วเนาะ แล้วก็ราคาที่พักที่ในเมือง Interlaken แล้วก็ถือว่าถูกค่ะ ก็เนาะ ก็เดี๋ยวจะพาไปดูที่พักค่ะ แต่ว่ามันเป็นห้องน้ำรวมเนาะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศของ The Walter Hostel กันค่ะทุกคน Let's go เมื่อกี้พูดผิดนะคะ มันคือละประมาณเกือบ เก้าสิบ ฟรังก์ค่ะ ประมาณ แปดสิบแปด กว่าๆเนาะค่ะ ก็คือรวม City Tax เรียบร้อยแล้วที่นี่ไม่ต้องจ่าย City Tax เพิ่มเติมค่ะ เดี๋ยวไปกันเลยดีกว่านะคะ ว้าว
โดยเหตุผลที่ผู้พักที่เมือง Interlaken เป็นเวลาถึง สี่ คืนนะคะ เพราะต้องการที่จะใช้เป็นฐานในการขึ้นไปเที่ยวยอดเขาต่างๆค่ะ โดยยอดเขาแรกนะคะที่ผู้จะพาไปก็คือ Grindelwald First ค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นยอดเขาแห่งกิจกรรมเลยนะคะ โดยผู้จะพาแม่เดินไปที่ทะเลสาบบัคอัพซีค่ะ แล้วก็จะกลับมาเดินที่ First Cliff Walk นะคะ แล้วก็จะปิดท้ายด้วยการไถต๊อตตี้ไบค์ลงมาค่ะวันต่อมานะคะ ก็จะพาแม่ไปเที่ยวที่ทะเลสาบโอเชียเนียนซีค่ะ แต่ก่อนที่จะไปเดินป่ากันนะคะ ผู้ก็จะพาแม่มาเล่นนี่ก่อนค่ะทุกคน เขาเรียกว่า Golden Bar นะคะ ซึ่งจะเป็นการไถลงรางยาวๆแบบนี้ไปประมาณ เจ็ดร้อย กว่าเมตรนะคะ
โอ้ยเฮียโป๊ไปเร็วมากเลยหาไม่เจอ โอ้เห็นไหมทุกคน มันสวยมากจริง สวยจึง สวยตาแตกไปเลยค่ะ ทะเลสาบโอเชียนซีนะคะ ว้าว
แล้ววันต่อมานะคะ ความสนุกก็ยังไม่หมดค่ะ ผู้จะพาแม่ไปนั่งรถรางไต่เขาเจมเมอร์บานนะคะ ไปดูความหวาดเสียวกันค่ะ ว่ามันจะเป็นยังไงค่ะ แล้วก็รถคันนี้นะคะ จะขึ้นไปที่ข้างบนค่ะ มีทะเลสาบเจมเมอร์ซีอยู่นะคะ สีน้ำสวยมากเลยค่ะ
และเรานะคะ ก็ได้มุมนั่งปิกนิกทานกับข้าวของเราแล้วค่ะทุกคน มันสวยจึ้งมากเลย ให้ดู นี่นะคะ สันเขื่อนกับเจลมาซีค่ะ ว้าว นี่นะคะ ทางเดินลงจากหมู่บ้านเมอเรนไปกิมมันบอร์นะคะ ก็จะเป็นทางเดินเนี่ยค่ะ เห็นเทือกเขาแบบนี้นะคะ ไปตลอดทางมีคนเล่น paragliding ข้างบนนะคะทุกคน แล้วก็นี่มีทั้งแบบคนสูงอายุเลยนะคะ หลากหลายกลุ่มอายุจริงๆ มาเดินกัน นี่นะคะ เจอป้ายแล้วค่ะ The Walter นะคะ แหมใกล้ถึงแล้วค่ะ ใกล้ถึงละ เดินตรงไปแล้วก็เลี้ยวขวาก็จะถึงที่พักของเราแล้วนะคะ นี่นะคะทุกคนถึงแล้วค่ะ The WaltersHostel Interlaken นะคะ เราเข้าไปกันเลยค่ะ รูปภาพเหมือนในรูปไปเลยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปเช็คอินกันก่อนนะคะ โอ้โอ้พอเรามาถึงนะคะ เขาก็มายกกระเป๋าให้เราเลยจ้า น่ารักมากเจ้าของนะคะ
Okay, yes, this room here.
อ่ะฮะ
Huh?
เจ้าของนะคะก็บอกว่ากุญแจเนี่ยนะคะแขวนอยู่ที่ประตูเลย แล้วก็ประตูหลักนะคะก็คือประตูข้างล่างนะคะจะเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ
Down downstairs
Yeah, downstairs is open at every time.
อ๋อโอเค
แล้วก็ถ้าต้องการทานอาหารเช้านะคะก็สามารถเขียนแปะไว้ที่กระดาษที่หน้าห้องได้ค่ะ คุณมาเซลจะเสิร์ฟอาหารเช้าที่ห้องเลยนะคะ แล้วก็เครื่องทำกาแฟนะคะก็สามารถมาชงกาแฟได้ฟรีเลยค่ะ แล้วก็ส่วนที่อยู่ในตู้เย็นนะคะก็จะเป็นพวกเบียร์โคลาสไปรท์ไอซ์ทีเนี่ยนะคะ ก็คิดเป็นขวดละสองฟรังค่ะ ก็คุณมาเซลบอกว่าเอามาใส่ในกระปุกหมูนี่ได้เลยนะคะ
So what's your name?
Marcel, I'm the son.
Marcel.
I'm the son from Walter. I'm the son.
The owner.
So, the, yeah, right.
Yeah.
Uh, my uh,
Owner.
uh, Walter is my father.
Oh, Walter is your father name and your name again?
Yeah, that's right. Yeah, yeah. Uh, Marcel.
Marcel. It's very difficult to yeah.
Marcel. <laughs>
Marcel.
Uh,
Marcel.
Mar- Marcel. Yeah, yeah.
Marcel. เอ
It's <laughs> it's a French it's a French name, I know.
อ yeah, it's his his name. Yeah, yeah. Uh-huh.
<laughs>
Uh-huh. นี่นะคะของเราห้อง ยี่สิบเอ็ด ค่ะ พอเข้ามาก็โอ้ทุกคนสะอาดมาก มีโซฟานั่งเล่นนะคะ มีเตียงเดี่ยวสองอันนะคะ นี่ แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นโต๊ะเราสามารถนั่งทำงาน นั่งเล่นได้เนาะ นั่งกินข้าวได้นะคะ นี่ แล้วก็ฝั่งนี้ ฝั่งนี้คืออะไร ฉันสงสัยจริงๆ อ๋อ ไม่มีอะไร แค่เขียนบอกว่า เช็คเอาท์นะคะ ตอน สิบโมง นี่นะคะ อันนี้เป็นโซนแขวนผ้าอย่างนี้นะคะ แล้วก็มี safety box ด้วยนะคะ ผ้าเช็ดตัวผืนใหญ่ ผ้าเช็ดตัวผืนเล็ก มีกระจกให้ด้วยจ้า และนี่ก็จะเป็นชั้นวางของแบบนี้นะคะ แต่ที่ประทับใจเจ้มากก็คือโต๊ะนั่งนี้นะคะ กับโต๊ะตรงนี้นะคะ แล้วก็มองออกไปนะคะ นี่ค่ะ จะเห็นวิวเมืองค่ะ เดี๋ยวลองเปิด โอ้โห ที่นี่จะเปิดเป็นอย่างนี้นะคะ โอ้ยตกใจเลย นี่จะเห็นเป็นวิวเมืองสดใสแบบนี้นะคะ อ่า พอดีนะคะ เมื่อกี้คุยกับเจ้าของแล้ว เจ้าของชื่อมาเซลนะคะ โดย คนชื่อวอเตอร์ก็คือเป็นพ่อของมาเซลเองค่ะ ทุกคนเขาก็น่ารักดูแลดีมากเลย เพียงแค่กดออดนะคะ ก็ออกมารับเราปุ๊บ ยกกระเป๋าคุณแม่นะคะ บอกใบนี้มีการเซลด้วย โอ้โหค่ะที่หิ้วหนัก แสดงว่ากระเป๋าหนักมากใช่ไหม อะไรอย่างนี้เนาะ น่ารักมาก แล้วก็อธิบายทุกอย่างให้เรียบร้อยเนาะ ก็บอกว่าประตูข้างล่างจะเปิดตลอดเนาะ แต่ว่าที่นี่ก็คือถ้าใครจะสั่งอาหารเช้าเขาจะมีป้ายติดไว้ข้างหน้าเลยค่ะว่า เออ จะเอาอาหารเช้ากี่โมงเนาะ จะเอา coffee ชา หรือช็อกโกแลตนะคะ แล้วก็เขาจะมาเสิร์ฟเลย เขาก็คิดแค่คนละแปดฟรังเท่านั้น พู่กับแม่ก็เลยสั่งเลย พรุ่งนี้ เจ็ดโมงเช้า เดี๋ยวเราจะมารีวิวอาหารเช้านะคะ ที่ The WaltersHostel ค่ะ เขาจะเสิร์ฟถึงห้องเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าบรรยากาศพรุ่งนี้อาหารตอนเช้าจะเป็นยังไงคะทุกคน ในส่วนของห้องน้ำรวมนะคะ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้ซิงค์ล้างหน้านะคะ อยู่ข้างหน้าเลยกระจกนะจ๊ะ มีสบู่อะไรให้พร้อมจ้า นี่ก็เป็นห้องอาบน้ำเป็นแบบนี้เลย ว้าว สะอาดมากเลยอะ แล้วก็ส่วนของ นี่นะคะ นี่ห้องน้ำพอมองออกไปก็จะเห็นวิวแบบนี้เลยจ้า The Water Hotel นะคะ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะทุกคน นี่ เพิ่งรู้ว่ามีระเบียงด้วยนะจ๊ะ ออกมาก็จึ้งแบบนี้เลยจ้า เห็นบรรยากาศดอกไม้ บ้านไม้นะคะ ไม่รู้สไตล์ชาเล่หรือเปล่า กับวิวเทือกเขาค่ะ ที่ The Water Hostel ค่ะ นี่นะคะ อาหารเช้าของเราค่ะทุกคน คนละแปดฟรังนะคะ มีกาแฟ ช็อกโกแลต milk มีน้ำส้มมาด้วยทุกคนโยเกิร์ต นี่แล้วก็เป็นอาหารแบบว่าสไตล์สวิตเลยนะคะ อันที่สำคัญทุกคน ขนมปังเยอะมากจ้ะ ได้เสบียงไปตุนกินกลางวันวันนี้ตอนเดินป่าไปบัตอัพซีแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวจะขึ้นไปเที่ยว Grindelwald First ค่ะ โอ้ สุดยอด อาหารที่ The Water Hostel นะคะ โอ้ กับวิวฟินๆจ้า ว้าว หนาวจังเลย ก็นะคะหลังจากพักที่ The WaltersHostel มา สี่ คืนนะคะทุกคนก็แบบรู้สึกประทับใจมากนะคะห้องพักสะอาดเนาะก็คือกว้างขวางแล้วก็โดยเฉพาะเจ้าของนะคะก็คือคุณ Marcel เนี่ยค่ะก็คือน่ารักมากคือพอแขกคนหนึ่งทำความสะพอแขกคนหนึ่งเนาะเข้าไปใช้ห้องน้ำเสร็จปุ๊บแกก็จะคอยเข้าไปเช็ดทำความสะอาดห้องน้ำตลอดเลยค่ะทุกคนแล้วก็แบบว่าคือคอยบริการทำนู่นทำนี่ขาดเหลืออะไรบอกแกได้ค่ะแกยินดีช่วยเหลือเลยเนาะแล้วก็เรื่องอาหารเช้าค่ะทุกคนคนละแปดฟรังก์เลยเนาะถือว่าไม่แพงเลยค่ะเพราะว่าเขาให้เยอะมากขนมปังมาเป็นแบบตะกร้าใหญ่เลยเนาะขนมปังแล้วก็มีพวกชีสพวกแยมแล้วก็เลือกได้ว่าเป็นกาแฟชาหรือโอวัลตินเนาะแล้วก็มีพวกน้ำส้มมีอะไรให้อีกก็คือแบบโอ้โฮอิ่มมากค่ะทุกคนบอกพู่ก็บอกเขาว่าเนี่ยอาหารเช้าคุณให้เยอะมากเลยนะฉันน่ะกินไม่หมดเขาก็บอกอ๋อแน่นอนผมอะเตรียมให้คุณไว้เผื่อ ไปปิกนิกกลางวันด้วยซึ่งแน่นอนพู่ก็เตรียมไปปิกนิกกลางวันด้วยเหมือนกันค่ะแล้วก็อีกอย่างเนาะในการพักโฮสเทลค่ะทุกคนก็ต้องทำใจนิดนึงเนาะว่าอย่างที่เนี่ยเนาะมีห้องพักสองชั้นชั้นที่สองกับชั้นที่หนึ่งนะคะก็คือห้องชั้นละสามห้องค่ะโดยแต่ละชั้นก็คือจะมีห้องครัวให้ทำอาหารแล้วก็มีห้องน้ำให้ก็ต้องทำใจนิดนึงว่าบางคืนเราอาจจะแบบ เจอผู้ร่วมพักที่ ดีบางคืนอาจจะเจอผู้ร่วมพักที่แบบไม่โอเคแบบใช้ห้องน้ำนานอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องทำใจแล้วก็ตื่นเช้าแล้วก็จัดการเวลาของเราในการใช้ห้องน้ำนิดนึงเนาะแต่คืนแรกเนี่ยประทับใจมากเลยเจอคู่แบบชาวฮ่องกงกับชาวเกาหลีชาวเกาหลีก็คือพูดภาษาอังกฤษไม่ค่อยได้นะแต่นางก็พยายามจะสื่อสารแล้วก็แบบเป็นมิตรกันมากเลยแล้วส่วนสาวชาวฮ่องกงก็โอ้คุยเก่งเล่า blah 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 ก็คือเนี่ยเป็นประสบการณ์ดีๆของการที่พัก The WaltersHostel นะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่หาที่พักที่ Interlaken ค่ะทุกคนก็ตกคืนละเกือบแปดสิบเก้าฟรังก์นะคะต่อห้องเนาะก็สองคนก็ถือว่าถูกสำหรับในบริเวณ Interlaken นี้ค่ะอ๋อแล้วก็ลืมบอกไปนะคะว่าที่เนี่ยเนาะไม่ไกลจากสถานี Interlaken Ost นะคะก็คือเดินมาประมาณเกือบกิโลกิโลนึงอะเนาะประมาณสิบกว่านาทีก็จะถึงที่พัก The WaltersHostel นี้แล้วค่ะก็ยังไงก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พู่ด้วยกันนะคะทุกคนแล้วมาพบกันใหม่ค่ะบ๊ายบาย